천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해 어디야.
ประมาณนี้ สียังเอียดเลย เป็นไงครับโอเคไหม เนียนไหม ต่อเกียร์ไม่ drop เลยถ้าเราต่อได้รอบจะไม่ drop ต่อเกียร์ประมาณ 4,000 รอบครับ boost ก็คุมไว้ไม่เกิน 30
มาดูว่า 1.9 นะ 2020 นะ ติดตั้งกล่อง Super Storm นะ AI นะ ล้อเดิมนะ คันนี้มีแค่ท่อนะ เป็นลูกค้ามาจากสมุทรปราการนะ มาดูออปชันกันนะครับ กล่องตัวนี้นะ มีดันยกในใบเดียวนะ สามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะ มีโหมด 1 โหมด 2 นะ แล้วโหมด AI นะ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้นะ โหมด 1 นะ อยากจะลดควันเพิ่มควันสามารถปรับจูนได้เองนะฮะ นี่นะ อันนี้จะเป็นเพิ่มนะ สูงสุดได้ 50% นะ แล้วก็ต่ำสุดก็ได้ 50% นะครับ ปรับจูนได้ทั้ง2โหมดนะ นี่นะ เหมือนกันนะ โหมด 2 นะ ทำเหมือนกันนะ อยากเพิ่มอยากลดสามารถจูนได้เลยนะ อันนี้พิเศษนะ จะมีโหมด AI นะ คำนวณการขับขี่อัจฉริยะนะ โหมดนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะสำหรับลูกค้าที่เน้นประหยัดนะ นี่รีโมทนะ หรือว่าจะ เปลี่ยนโหมดผ่านรีโมทก็ได้นะ สะดวกนะ ครับ0นะ ปิดกล่องนะ โหมด 1 นะ โหมด 2 นะ โอเคนะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ จูนบน dyno test นะ เรามาดูกันนะ ดูโหมด 1 นะ เน้นแรงไม่เน้นควันนะ ลูกค้า request ไว้นะ เน้นแรงไม่เน้นควันนะ แรงแบบไม่มีควันนะ เดี๋ยวไปดูโหมด2กันนะ อันนี้เป็น step ซิ่งนะ ควันเทาๆนะ step นี้ไปอยู่ประมาณ227แรงม้านะ จูนบน dyno test นะค่าแรงม้าที่ดีที่สุดนะอยากได้ประมาณไหน ควันน้อยควันเยอะสั่งได้นะ เรามาดูกันนะปิดกล่องอยู่ที่139นะ แรงบิด352นะ โหมด1เน้นแรงไม่เน้นควันนะอยู่ที่174นะแรงบิด442นะ โหมด2 step ซิ่งนะอยู่ที่227นะ torque 573นะ ก่อนจูนนะโหมด1โหมด2นะแตกต่างชัดเจนนะ